สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราจะมาทำ map กันต่อนะทุกคนนะ แต่ว่า ด่านนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวพี่จะมาโชว์ทำ trigger ฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะทุกคนนะ อันนี้ก็คือจะเป็น map ป่ามรณะนะครับ เกมที่จะต้องเล่นก็คือเกมวิ่งไล่จับนั่นเองนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูครับวิธีการทำนะครับ trigger นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราต้องสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาก่อนนะครับ ทุกคนครับ พี่แนะนำว่า ตัวหนึ่งเนี่ยเราสร้างเป็น NPC ธรรมดาครับทุกคนครับ ตัวตุ๊กตานี่ไม่เอานะครับ ไม่เอาละลบทิ้งไปนะครับ บอมแมนนี่ก็ไม่เอานะครับ ไม่เอาเป็น monster นะทุกคนนะ ถ้าเป็น monster มันจะมีปัญหาเรื่องกลางวันกลางคืนอ่ะมันจะชอบหายไปเองนะครับ ตัวละครที่ไม่ควรเอามาเป็นต้นแบบนะทุกคนนะพี่จะแนะนำให้นะครับ อันแรกเลยก็คือไอ้พวกเนี้ยพวกพ่อค้ามันชอบหายตัวไปเองนะครับ เวลาเราไม่อยู่ใน map ไม่โหลดมันจะทำลายตัวเองครับเพราะฉะนั้นอย่าเอามาใช้ครับทุกคนครับเพราะมันจะชอบหายตัวเองนะทุกคนนะตัวนี้นี่รู้สึกว่าอยู่ได้นานนะครับเอาตัวนี้ใช้ได้นะทุกคนนะพยายามดูด้วยนะครับ ตัวไหนที่มันอยู่ได้ตลอดไปก็เอาตัวนั้นมาใช้นะครับ แต่อย่างตัวอย่างเงี้ย มันหายตัวเองนะครับมันทุกเช้ามันจะ respawn อ่ะเพราะฉะนั้น อย่าเอามาใช้นะครับทุกคนครับ monster นะครับไม่แนะนำครับเพราะมันชอบมุดดินนะครับอย่างติ๊กต่องอย่างเงี้ยได้โอเคนะครับ แต่ถ้ายังเป็นบอลแมนเนี่ย ของเดิมเนี่ยพอมันถึงตอนเช้ามันจะหายตัวครับมันก็เลยมีปัญหานะครับ ทุกคนครับ plugin มันจะมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นไม่ควรใช้นะไม่ควรใช้ แต่อย่างตัวแต่ว่าในเวอร์ชั่นใหม่อ่ะจริงๆเขาทำให้มันนั่งหลับเนาะไม่ให้มันหายแต่ว่ามันก็ในลองใช้แล้วมันก็ยังแปลกๆอยู่นะครับเราให้เราไปสร้างตัวอื่นมาแล้วก็ เอามาไอ้นี่ดีกว่าทุกคน อย่างถ้าสมมุติตัวที่ตัวไล่จับเราก่อน ตัวที่ไล่จับเราพี่ว่าเอาเสือมาเป็นต้นแบบ เนี่ย leopard ครับทุกคนครับ แบบนี้นะทุกคนนะเราก็ตั้งชื่อเข้าไปครับว่าเป็น enemy นะครับทุกคนครับ enemy นะครับทุกคนครับแบบนี้นะทุกคนนะ save as new ครับทุกคนครับ สร้างเป็น template เปล่าๆขึ้นมาก่อนให้เป็นเสือนะครับ มันจะได้วิ่งไล่จับเราได้นะครับ แล้วก็ add เข้ามาครับทุกคนครับ add เข้ามาแบบนี้ครับ เป็นต้นแบบนะทุกคนนะแล้วก็ค่อยเข้าไปแก้ครับทุกคนครับเราจากจะได้เป็นโมเดลไหนเราค่อยเข้าไปแก้ครับพี่จะเอาเป็นโมเดลปีศาจครับทุกคนครับเจ้าตัว Phantom นะทุกคนนะก็เอาเป็นแบบนี้ครับ ก็ตั้งชื่อไปครับว่า Phantom Eye ครับทุกคนครับ แบบนี้นะทุกคนนะตัว Phantom Eye จะปรากฏขึ้น ข้างหลังหรือใกล้ๆกับเราแล้วก็วิ่งไล่ตีเรานะครับโดยที่ประเภทครับให้มันเป็นสัตว์แบบนี้ก็ได้ครับทุกคนครับมันจะได้ไม่หายไปไหนนะทุกคนนะ ให้เลือดมันเยอะๆเลยครับทุกคนครับโจมตีแบบแรงๆเลยครับทุกคนครับ โจมตีทีเดียวมีแตกนะครับทุกคนครับPhantom Eye โจมตีทีเดียวมีแตกนะครับวิ่งได้นะครับความเร็วนะครับ ให้อยู่ที่200แล้วกันนะครับทุกคนครับ ประมาณนี้นะทุกคนนะแล้วให้มันวิ่งไล่ตามเราเดี๋ยวดูก่อนว่ามัน200นี่มันเร็วมันช้าขนาดไหนนะครับ การวิ่งนะครับวิ่งได้ เอาธรรมดานี่แหละนะทุกคนนะไม่ต้องบินไปขนาดไหนนะทุกคนนะหรือว่าเอาบินได้ไหม บินได้มันจะโกงไปไหม เอาบินได้ไหมเอาบินได้ บินได้เดี๋ยวมันบินขึ้นฟ้าเอามันเดินลอยกับพื้นนี่แหละนะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับไม่ต้อง drop อะไรทั้งสิ้นครับไม่ต้อง drop อะไรทั้งสิ้นครับ ไม่ต้องมีอะไร drop ใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนนะการต่อสู้นะครับการต่อสู้ เป็น default นะครับทุกคนครับ attack range คือระยะ1นะครับทุกคนครับมองเห็นนะครับระยะการมองเห็นคือ16บล็อกนะทุกคนนะ โจมตีเลยครับทุกคนครับเป็นมาลีครับโจมตีอัตโนมัตินะทุกคนนะอันแรกนะครับก็คือการโจมตีอัตโนมัติคือพอเจอปุ๊บตีปั๊บนะทุกคนนะ ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องมีกระโดดตีนะครับตีธรรมดาธรรมดานี่แหละเสร็จแล้วนะครับ Advanced ไม่มีนะครับอย่างอื่นไม่มีนะครับ trigger ยังไม่ต้องใส่นะครับ save ก่อนครับทุกคนครับกด Enter เกมทีหนึ่ง นี่เราได้ Phantom มาแล้วนะทุกคนนะต่อไปครับทุกคนครับเราสร้างมาอีกตัวหนึ่งครับ Creature นะทุกคนนะ ที่จะสร้างเทวดาขึ้นมาครับ เราก็กด Add เข้ามานะทุกคนนะ กดedit ครับ เทวดานี่จะเอาอะไรเป็นต้นแบบดีนะทุกคนนะ ไอ้พวกนี้มันจะมีเสียงโฮโฮฮ่าฮ่าโฮโฮฮ่าฮ่านะทุกคนนะ ตัวเนี้ยหายพี่รู้ว่าตัวเนี้ยมันหายนะครับทุกคนครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะอยู่ตลอดไปอยู่นะเป็นเสียงคนแก่นะครับ แต่พวกนี้จะได้ยินเป็นปี๊บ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 นะทุกคนนะหรือว่าซานตาคลอสดีไหม การเลือกโมเดลต้นแบบออกมานะทุกคนนะมันจะได้เสียงมาด้วยครับตอนเนี้ย บอกเลยว่าไอตัว Phantom ที่เราสร้างมามันจะมีเสียงเป็นเสือครับทุกคนครับง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นพี่จะเอาไอตัวนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนถ้ามันหายเราก็จะเปลี่ยนนะครับทุกคนครับถ้ามันหายเราก็จะเปลี่ยนครับChristmas Merchant นะครับทุกคนครับ Save as New Template ครับ สร้างเป็นต้นแบบไว้นะครับทุกคนครับสร้างเป็นต้นแบบไว้เราไม่แก้ไขอันเดิมนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะกด Save as New นะครับกด Add ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็เปลี่ยนมันนะครับทุกคนครับกลายเป็น The Angel ครับทุกคนครับ Angel Sky Angel ครับทุกคนครับ เทวดาแห่งท้องฟ้านะทุกคนนะแล้วก็เลือกโมเดลนะครับทุกคนครับเลือกโมเดลให้เป็นโมเดลเทวดาครับ โมเดลที่เขามีให้เลือกไม่มีเทวดาเหรอเนี่ย มีสัตว์ประหลาดให้แต่ไม่มีเทวดาอย่างนั้นเหรอแต่เชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยดิฉันจะต้องวิ่งจับอะไรดีเนี่ยวิ่งจับไก่ดีไหม ค่อยๆดูนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับทุกคนครับ อันนี้เป็นโกเลมนะครับ นี่เป็นปีศาจนะครับ เราจะต้องวิ่งไล่จับอะไรดีครับ วิ่งไล่จับไข่ระเบิดไหม <laughs> หรือว่าวิ่งไล่จับหุ่นไล่กาครับทุกคนครับ มันมีตัวไหนที่แบบดูน่าวิ่งไล่จับบ้างอ่ะ จะแรกกะจะเอาปีศาจกับเทวดา แต่ปรากฏว่าพอจะมาเลือกโมเดลดันไม่มีให้เลือกเฉยเลย ตัวละคร skin ที่เราสร้างไว้นะครับ ทุกคนครับ หรือไอ้พวก skin ที่เราสร้างไว้นะครับ หรือว่าจะเป็นโมเดลที่เราสร้างเดี๋ยวต้องไปปั้นเทวดามาเองแล้วมั้งเนี่ย แบบนี้เดี๋ยวเอาหุ่นยนต์มาให้วิ่งไล่จับดีไหมเนี่ย หรือว่าให้วิ่งไล่จับ ตัว phantom นี่แหละ วิ่งไล่จับตัว phantom เดี๋ยวทำให้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนโมเดลทีหลังแล้วกันทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนโมเดลทีหลังแล้วกัน อาจจะไปทำโมเดลไอหุ่นสีเหลืองมา <laughs> ให้วิ่งหนีหุ่นสีเหลือง ไอหุ่นนั่นน่ะ ไอหุ่นสังหารน่ะ เดี๋ยวใส่จับยัดโมเดลให้เป็นหุ่นยนต์มาสักตัวหนึ่งก็ได้ครับทุกคนครับ แล้วให้วิ่งหนีหุ่นยนต์สังหารแทนแล้วกัน ส่วนฝั่งนี้นะครับทุกคนครับ เอาเป็นอันนี้อ่ะ วิ่งตามล่าตุ๊กตาแล้วกันทุกคน วิ่งตามล่าตุ๊กตาแล้วกัน หรือวิ่งตามล่าลูกไก่ดีกว่า วิ่งจับไก่ วิ่งจับไก่ โอ้โหโอ้โห วิ่งจับไก่ หรือว่าวิ่งจับลูกหมู วิ่งจับลูกหมูดีกว่า อ่ะ แบบนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ให้วิ่งจับลูกหมูให้ได้ attribute เป็นสัตว์นะครับ เลือดมีอยู่น้อยนิดครับ 90 นะครับ วิ่งได้นะครับ ความเร็ว 200 นะครับ โอเคนะครับ ทุกคนครับ ไม่ drop ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวค่อยมาปรับทีหลังครับทุกคนครับ ไม่โจมตีนะทุกคนนะ ไม่โจมตีครับ วิ่งหนีอย่างเดียวนะครับ Advance นะครับ ทุกคนครับ เราก็จะเพิ่มฟีเจอร์เข้าไปนะครับ ว่าให้วิ่งหนีครับทุกคนครับ วิ่งหนีครับ Can escape นะทุกคนนะ เลือก can escape ไปครับทุกคนครับ เมื่อเลือดนะครับ อยู่ต่ำกว่า 100% ครับ คือให้หนีอย่างเดียวเลยนะทุกคนนะ วิ่งหนีอย่างเดียวเลยครับ แบบนี้เลยครับ ง่ายๆนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือตี go away go away คลิก 50% away อันนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรครับทุกคนครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็มีนอนหลับเหรอ นี่นอนหลับด้วยครับ มีแบบนอนหลับได้ด้วยนะทุกคนนะ ไม่เอาครับ เอาแบบเดินหนีอย่างเดียวนะทุกคนนะ โอเค กดเซฟก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีตัวละคร2ตัวละ ตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่ใช้วิ่งหนีนะครับ ทุกคนครับ กับอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับการ ตามจับนั่นเองนะทุกคนนะ มาถึงนะครับทุกคนครับวิธีการมีน้องบอกว่าอยากทำเป็น trigger แบบว่าพอเราเดินมาตรงนี้นะทุกคนนะ ก็จะให้มี ผีโผล่มาไล่นั่นแหละนะพี่เข้าใจว่านะครับ เราก็เลือกแบบนี้ครับทุกคนครับเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงครับ สร้างเป็น area ขึ้นมาก่อนครับ แบบนี้ครับพี่จะสร้าง area ขึ้นมานะถ้าเดินเข้ามาในช่องนี้นะครับ ทุกคนครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะทุกคนนะถ้าเดินเข้ามาในบริเวณนี้นะครับเข้ามาในกรอบนี้เมื่อไหร่นะทุกคนนะก็จะมีผีโผล่ออกมานั่นแหละนะทุกคนนะแต่ว่า ถ้าเดินเข้ามาในกรอบนี้ครับทุกคนครับ ก็ จะ มีตัวที่ออกมาให้เราไล่วิ่งไล่ตามนะครับ พี่สร้างอย่างนี้ดีกว่าทุกคนพี่สร้างพื้นที่ไว้2อันครับถ้าวิ่งมาเข้าตรงนี้ครับจะมีผีโผล่ออกมาไล่ตามเราครับพอเราวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ ผีจะ หายไปนั่นเองนะทุกคนนะเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เริ่มจากการใส่ trigger ก่อนนะทุกคนนะใส่ trigger ก่อน เราตั้ง ชื่อไอ้นี่ด้วยนะครับทุกคนครับ region 1 region 2เราจะงงครับเราใส่ชื่อไปนิดนึงเราจะได้รู้ว่า area 1ครับ <laughs> ไม่ต่างกันเลย area ghost ครับทุกคนครับ G H O S H O S T ghost 1ครับทุกคนครับอันนี้เป็นเขตที่ผีเกิดครับทุกคนครับแล้วก็อันนี้ A R E A area G H O S T 2ครับอันนี้เป็นจุดที่ผีหายนะครับทุกคนครับ วิธีการอันนี้ตั้งชื่อนี่คือตั้งเพื่อให้เราเข้าใจง่ายนะทุกคนนะตั้งเพื่อให้เราเข้าใจง่ายครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ trigger เข้าไปครับทุกคนครับ พี่จะเพิ่ม trigger เข้าไปอีกอันหนึ่งครับแล้วก็ตั้งชื่อเซตว่า trigger ตามจับนะครับRun away ครับทุกคนครับนี่คือเกมวิ่งหนีนะทุกคนนะ trigger เกมวิ่งหนีครับอันแรกนะครับตั้งชื่อว่าSpawn ghost แบบนี้นะครับสร้างตัวผีมานะครับก็คือเมื่อผู้เล่นนะครับ เข้ามาในพื้นที่นะครับ enter area นะทุกคนนะ มองหาว่าเข้าในพื้นที่ครับทุกคนครับเข้าในพื้นที่ area in นะทุกคนนะ มีไหมมีไหมถ้าเป็นภาษาไทยก็ลองดูครับว่าพื้นที่อ่ะเนี่ยเห็นไหมนี่มีเข้ากับออกครับทุกคนครับ2อันนี้นะทุกคนนะเนี่ย player enter area ครับจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับในเวอร์ชันนี้นะ มองหาแหละคำว่าพื้นที่พื้นที่นะทุกคนนะมันมีเข้ากับออกเอา2อันครับอันนี้ถ้าเข้ามานะครับแล้วก็เลือกพื้นที่นะครับที่เราสร้างไว้ครับ เลือกไปที่ choose area นะทุกคนนะแล้วก็เลือก ghost 1ครับทุกคนครับก็คือพื้นที่ที่1นะทุกคนนะAction นะครับเมื่อมีคนเข้ามานะครับก็ให้มีการ creature spawn ครับ สร้าง creature มา1ตัวครับทุกคนครับ เลือกจาก temporary นะครับ custom นะครับก็คือสร้างผีออกมานั่นเองครับทุกคนครับตำแหน่งที่สร้างนะครับทีมไม่ต้องมีครับ option เป็น no team นะครับ ตำแหน่งนะครับเราจะใส่ฟังก์ชันเข้าไปนิดนึงครับoffset นิดนึงครับ จากตรง event position นะทุกคนนะให้เลื่อน ถ้าเราไม่ปรับตรงนี้เลยเนี่ยมันจะเกิดบนหัวเลยนะครับทุกคนครับมันจะเกิดบนหัวเลยเพราะนั้นแต่ถ้าใครสร้างจุดไว้ อย่างเช่นพี่จะยกตัวอย่างนะถ้าใครสร้างจุดไว้ก็คือเข้าในโหมดto mode ตรงนี้นะครับทุกคนครับใน dev mode เนาะเราสามารถเลือกจุดที่2อันนี้ได้ครับอันนี้จะเป็นการสร้างจุดครับแล้วเราก็สามารถสั่งให้มันเกิดตรงนี้ได้นะเนี่ย สั่งให้มันเกิดตรงนี้ครับทุกคนครับเนี่ยสร้างจุดไว้1จุดครับทุกคนครับ พอเราไปที่ trigger นะทุกคนนะเนี่ยอันนี้ สามารถเลือกได้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็น Event Position ตรงนี้เนาะทุกคนเนาะเราก็คลิกเลือกมานะครับแล้วก็ Choose Location นะครับเลือกพื้นที่นะครับเห็นไหมมันจะมีจุดให้เลือกครับเป็นจุดที่1แบบนี้ครับ อันนี้ก็คือผีมันจะเกิดตรงนี้นะทุกคนนะต่อไปเราก็สร้าง trigger มาอีกอันหนึ่งครับตั้งชื่อมันหน่อยครับว่า Ghost Disappear นะครับ เอ R อย่างนี้หรือเปล่าเขียนถูกหรือเปล่าไม่รู้ช่างมันนะครับทุกคนครับขอแค่ให้เราเข้าใจก็พอไม่ได้จำเป็นต้องเขียนถูกแค่ตั้งชื่อนะทุกคนนะแล้วก็เลือกไปครับทุกคนครับว่าถ้าผีนะทุกคนนะผีนะครับ creature นะครับ เข้าไปในพื้นที่นะครับทุกคนครับถ้าผีเข้าไปในพื้นที่นะครับเลือกอันนี้ตอนแรกเราเลือกเป็น player ใช่ไหมรอบนี้เราเลือกเป็นผีนะครับทุกคนครับถ้าผีเข้ามาในพื้นที่นี้นะทุกคนนะก็คือพื้นที่นะครับ variable นะครับ เลือกพื้นที่นะครับพื้นที่2นะครับ ถ้าผีมันตามเราเข้ามาในพื้นที่2นะครับ action ก็คือผีจะตายนะทุกคนนะ creature ครับ ก็ถูกฆ่าทิ้งไปเลยครับ แบบนี้เลยนะทุกคนนะแบบนี้เลยครับ เราจะลองเล่นดูนะทุกคนนะกด play นะครับปึ้งนะทุกคนนะพอพี่เดินเข้ามาในพื้นที่นี้ครับปุ๊บเห็นไหมมันจะออกมาแล้วครับแล้วมันก็จะวิ่งไล่ตามเรามาเลยครับทุกคนครับเราก็วิ่งหนีมาครับวิ่งหนีมาครับพอมันตามเราเข้ามาในพื้นที่ที่2 มันช้าไปนิดนึงแล้วทุกคนเนาะมันต้องเร็วกว่านี้นิดนึงครับเนี่ยนี่เราเดินธรรมดามันก็เนี่ยมันจะตายครับทุกคนครับนี่เห็นไหมนี่คือการให้ผีวิ่งไล่จับเรานะครับเห็นไหมพอเราเข้ามามันจะเกิดครับเกิดจากจุดที่เราสั่งว่าให้มันเกิดนะทุกคนนะมันก็จะตามเรามาแล้วครับ ตามเรามาแล้วครับ ตามเรามาแล้วครับแล้วพอมาถึงตรงนี้ครับ แวบนะครับเห็นไหมแต่ได้ฟังนะเสียงมันเป็นเสียงเสือนะครับ ทุกคนครับเพราะว่าเราตั้งไอ้นี่ไงเราตั้ง template นะครับเราเอาเสือมาแปลงโมเดลนะครับเพราะฉะนั้นต้นแบบมันเป็นเสือมันก็เลยเป็นเสือนะทุกคนนะโอเคอันนี้ก็คือวิ่งไล่ตามนะครับผีจะมาเกิดตรงนี้แล้วก็วิ่งไล่ตามมาแล้วไปถึงตรงนั้นก็จะหายไปแบบนี้นะครับทุกคนครับโอเค อันนี้เป็นตัวอย่างการทำ trigger คร่าวๆนะให้ทุกคนดูนะครับสำหรับคนที่ถามมานะแต่เดี๋ยวเราจะทำยังไงเดี๋ยวพี่จะทำให้ advance กว่านี้นะครับไม่ต้องห่วงนะ อันที่สองนะครับตัวนี้นะครับเราจะทำให้มันเกิดมาแล้วเราจะวิ่งไล่จับมันนะครับทุกคนครับ วิ่งไล่จับมันนะครับ เราก็ไปที่ trigger นะครับไปที่ trigger นะครับตรงนี้นะครับพอ เจ้าผีตายนะครับทุกคนนะผีตายปุ๊บพี่จะให้มันแปลงร่างครับพอผีตายแล้วให้มันเกิดครับ เกิดกลายเป็นตัวอัปปาก้าขึ้นมาครับเราก็เปลี่ยนครับเลือก custom นะครับเป็นอัปปาก้าที่เราสร้างขึ้นมานะครับSky Angel นะครับไม่ต้องมีทีมเหมือนเดิมนะครับ no theme นะครับเลือกเป็น option นะครับแล้วก็ no theme นะครับโอเค ให้มันเกิดเป็น Sky เป็นอัปปาก้าขึ้นมาแทนนะครับก็คือตัว Sky Angel ของเรานะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับพอ ถ้าเราวิ่งไล่จับมันครับก็คือ creature นะทุกคนนะแล้วเราก็เลือกว่า เดินชนครับ collision นะครับทุกคนครับ collision ก็คือเดินชนนะทุกคนนะเพราะถ้าภาษาไทยอาจจะมีคำว่าชนหรือว่าสัมผัสนะทุกคนนะลองดูนะครับ เราก็เลือกนะครับเนี่ยถ้าหากสิ่งมีชีวิตนี้เดินชนกับผู้เล่นคนไหนก็ตามครับทุกคนครับให้มันตายครับทุกคนครับ creature นะครับก็จะถูก เฟียสนั่นเองครับ ลองเล่นดูนะทุกคนนะ มาถึงครับพอเราเดินมาตรงนี้ครับปึ้งนี่ทุกคนนะผีก็จะเกิดขึ้นมาครับพอเราวิ่งหนียาผีตามมาแล้ว เอ้ยผีจะฆ่าฉันแล้วนะครับพอผีมันเข้ามาถึงเส้นนี้นะครับทุกคนครับ จึ๊บ เห็นไหมมันจะตายแล้วมันจะกลายเป็นเจ้าตัวนี้แทนครับทุกคนครับแต่ว่าทำไมเจ้าตัวนี้มันไม่หนีเราครับ เนี่ยเห็นไหมพอเราเดินชนแล้วมันจะตายนะทุกคนนะ แต่ว่ามันไม่ไล่ตามเราครับทุกคนมันไม่วิ่งหนีเราครับโอ้ยเสือมาอีกแล้วครับทุกคนครับเสือมาอีกแล้ว หนีก่อนครับทุกคนครับ เท่ากับว่าตัว advance นั้นไม่ทำงานอีกแล้ว เอ้ย ปุ้มมาแล้วนะครับทุกคนครับมาแล้วครับ230ที่ยังช้าไปนะต้องเพิ่มขึ้นอีกครับเป็น250เลยนะทุกคนนะ ให้มันเร็วกว่านี้ครับ จึ๊บโอเคครับพอเข้ามาใกล้ครับ อ๋อเข้าใจแล้วทุกคนมันจะวิ่งหนีเฉพาะคนที่ตีมันไง แต่ว่าพอเราไม่ได้ตีมันครับมันก็เลยไม่วิ่งครับ เดี๋ยวไปดันอันนี้ใช้ไม่ได้นะอันนี้ใช้ไม่ได้